สวัสดีครับ นี่ก็เป็น วิดีโอที่จะ อธิบายเกี่ยวกับ EP แรกนะครับของซีรีส์ Understanding Bode Plot นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ผู้สอนได้เกริ่นไว้ว่า วิดีโอเนี่ยจะเป็นการเชื่อมโยง ของทฤษฎีพื้นฐานนะครับของความถี่เนี่ยเพื่อนำมา ประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติ แล้วก็กับเครื่องมือเช่นตัว Bode Plot นะครับ โดยเขาจะยกตัวอย่างและอธิบายสั้นๆนะครับ ประมาณ 2-3 ตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของกีตาร์นะครับ เขาเอากีตาร์โปร่งเนี่ยมายกตัวอย่างโดยวางไมโครโฟนไว้ใกล้ๆ แล้วก็ ทำการดีดกีตาร์นะครับ เราก็จะได้ รูปที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็น รูปของสัญญาณนะครับที่ได้รับผ่านทางไมโครโฟนนะครับ ซึ่ง สัญญาณที่ได้รับเนี่ยมันจะดูมีความยุ่งเหยิงแล้วก็ ดูยาก ก็ถ้าลองเปลี่ยนเป็นการใช้สัญญาณเดียวกัน แต่ว่าผ่านทางเครื่อง วิเคราะห์สเปกตรัมนะครับ เราจะได้ สัญญาณทางด้านซ้ายมือออกมา ซึ่งทำให้เราเห็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดของตัว amplitude นะครับ ซึ่งสัญญาณตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราทำการปรับจูนกีตาร์หรือว่ากดโน้ตกีตาร์ที่ตำแหน่งใหม่นะครับ ก็จะได้สัญญาณตัวนี้ตัวใหม่ออกมานะครับ แล้วก็ตัวอย่างถัดมานะครับ เขา ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ถึง เป็นระบบ ซับแรงนะครับของรถยนต์ ก็ จะมี มวลของรถยนต์นะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็เป็นมวลของตัวล้อนะครับ อยู่ด้านล่างก็จะมีระบบซับแรงนะครับ โดย ระบบนี้นะครับ เขาก็ นำมาแปลงเป็น ตัวสมการเชิงอนุพันธ์โดย ใช้ กฎของฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ยังมีการ ยกตัวอย่างให้ดูว่าตัวโมเดล ทางคณิตศาสตร์เหล่านี้นะครับ สามารถนำไป เข้าโปรแกรมจำลองอย่าง Simulink เพื่อ ให้เราสามารถติดตามผลที่ออกมาได้นะครับ แบบ ไม่ต้องไปทดลองเอง ก็คือใช้โปรแกรม Simulink เป็นตัวช่วยในการจำลองขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วน สุดท้ายนะครับ เขา จะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับของ resonance นะครับ ก็ กราฟที่เห็นนะครับ ก็ตัว คลื่นภูเขายอดลูกแรกเนี่ยจะเป็น เกี่ยวกับ เป็น resonance ของตัว damper แล้วก็คลื่นลูกที่2เนี่ยที่อยู่สูงที่สุดจะเป็น resonance ของยางนะครับ เขาอธิบายไว้ว่า ถ้าเกิดว่าขับรถไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารถมันสั่นเกิดอาการสั่นรุนแรงมาก หมายความว่าตัวความเร็วเนี่ย ที่รถขับมีความสัมพันธ์กับตัว โปรไฟล์ของพื้นถนนทำให้เกิด resonance นะครับที่เข้าใกล้เคียงกับ resonance ของยางทำให้รถเกิดอาการสั่นอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่ง อาการแบบนี้นะครับไม่สำคัญว่าจำเป็นจะต้องเป็นหลุมใหญ่เสมอไป แต่ว่า เพียงแค่หลุมเล็กๆ ถ้าเกิดว่ามีความเร็วของรถที่เหมาะสมกับโปรไฟล์พื้นถนน ก็จะทำให้เกิด resonance ที่เข้าใกล้เคียงกับ resonance ของยางได้เหมือนกัน ก็ จะทำให้เราเห็นถึง ความสำคัญนะครับว่าทำไมจะต้องใช้ การจำลองพวกนี้ในการช่วยเพื่อออกแบบระบบการควบคุมนะครับ ที่ EP ที่ 2 นะครับ ก็ EP นี้ครับจะพูดถึงไดอะแกรมการตอบสนองเชิงความถี่นะครับ ว่าคืออะไรคุณลักษณะของไดอะแกรมแล้วก็ตามคำนิยามของมันนะครับ โดยเขาได้ยกตัวอย่าง ตัว คลื่นสายนะครับ ระหว่างตัว Input และ Output นะครับ วัดการเปลี่ยนแปลงของ Amplitude นะครับ การเปลี่ยนเฟสของระบบ แล้วก็ นำมาพลอตนะครับ โดยทำขั้นตอนนี้ซ้ำๆนะครับ ในช่วงความถี่ที่ต่างกันจำนวนหนึ่งเนี่ย เราก็จะสร้างแผนภาพ ที่ การเปลี่ยนแปลงไปของ amplitude หรือเขาจะเรียกว่าเกณฑ์ของระบบนะครับ แล้วก็เป็นแบบเดียวกับ การพลอต การเปลี่ยนเฟสของระบบนะครับ สำหรับช่วงความถี่ใดๆเนี่ย เราก็จะได้ ตัวแผนภาพการตอบสนองเชิงความถี่ที่เขาจะเรียกว่าตัว Bode Diagram นะครับ ก็จะออกมาเป็นตามรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ย เขาจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นตัว MATLAB แล้วก็ เขาจะใช้ ตัวโปรแกรม MATLAB นะครับ โดยให้เราเนี่ยกำหนดฟังก์ชันการถ่ายโอนของเรา แล้วก็ เรียกใช้เนี่ย ตัว ฟังก์ชันที่ใช้ในการ plot Bode diagram ได้นะครับ โดย มันก็จะ plot Bode diagram ออกมานะครับ ผ่านการ คำนวณทางคณิตศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถ plot Bode diagram ออกมาได้ แล้วก็ ก่อนที่จะไปในคลิปถัดไปเขาก็ได้เกริ่นมาว่า เขาจะกำหนดคำศัพท์นะครับ เพื่อให้เข้าใจตัว Bode diagram ได้มากขึ้นนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น DC gain นะครับ ก็คือการเพิ่มขนาดที่ความถี่ที่0นะครับ หรือเป็นการทำให้ความชันลดลงที่ความถี่ที่สูงขึ้น โดยทั่วไปเนี่ยจะสัมพันธ์กับความถี่ธรรมชาติของระบบ แล้วก็มันมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบเนี่ยกำลังขยายสัญญาณ Input นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือความถี่ crossover ที่จะเกิดขึ้นเมื่อ amplitude ของ output นะครับ ตรงกับ amplitude ของ input นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือความถี่ bandwidth นะครับ ซึ่งปกติเขาจะกำหนดไว้ที่ขนาด-3 เดซิเบลนะครับ ซึ่งหมายความว่าการลดทอนเนี่ยจะต่ำกว่าค่า RMS ของสัญญาณ input นะครับ แล้วก็ขอสรุปสั้นๆเกี่ยวกับในเชิงปฏิบัติการนะครับว่าตัว bandwidth ของระบบเนี่ยส่วนใหญ่มักจะใช้วัดขีดจำกัดความสามารถในการควบคุม dynamic ของระบบนะครับ ซึ่ง Input ใดๆเนี่ยที่ผ่านช่วงความถี่นั้นจะถูกลดทอนลงอย่างมากนะครับ จนมองไม่เห็นทางด้าน Output ที่ออกมานะครับ EP ที่ 3 นะครับ EP ที่ 3 เรื่อง Exploding Bode Plot for Simple System นะครับ ก็ใน EP ที่ 3 เนี่ย เขาจะใช้ MATLAB นะครับ เพื่อการสร้างพอร์ตสร้าง Bode Plot นะครับ โดยใช้สมการ Dynamic หรือฟังก์ชันการถ่ายโอน Input หรือ Output ของระบบนะครับ แล้วก็เขาก็จะเล่าเกริ่นไปถึงว่า Bode Plot เนี่ยได้รับการพัฒนาโดยดร. Henrik Bo นะครับ แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ย Engineer ก็จะมีการคำนวณค่าเหล่านี้ด้วยมือทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีการยกตัวอย่าง Simple System ให้ดูนะครับ รวมถึงยกตัวอย่างว่าเมื่อเราใส่ค่าต่างๆลงไปเนี่ย เราจะพอตตัว Bode diagram ออกมาได้ต่างกันนะครับ ตัว Bode plot ออกมาได้ต่างกัน แล้วก็ถัดมาถึงในช่วงท้ายของคลิปนะครับ ก็จะยกตัวอย่างการใช้ตัว MATLAB นะครับ โดยใส่ฟังก์ชันเข้าไปนะครับ ก็เมื่อใส่ฟังก์ชันเข้าไปเขาก็จะทำการทดลองนะครับวาง pole ลงบน Bode diagram นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนให้ดูซ้ายขวา แล้วก็อธิบายถึงปรากฏการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ครับ ต่อที่ EP ที่ 4 นะครับ ก็ EP ที่ 4 ก็จะเป็นการยกตัวอย่างexample ที่เป็น System Order ที่สูงกว่า 1 ขึ้นไปนะครับ ก็จะเกริ่นว่า โดยการทำงาน ด้าน dynamic ทั่วไปเนี่ยมีโอกาส สูงนะครับที่จะพบเจอระบบ ที่เป็น second order ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีการยกตัวอย่างเช่น system ที่เป็น mass spring damper หรือว่าเป็นวงจร RLC นะครับ ก็ ในวงจรพวกนี้นะครับ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ตัว ความถี่ธรรมชาตินะครับ โดย เขาจะลองยกตัวอย่างก็ความถี่ธรรมชาติของวงจรที่เป็น mass spring damper ก็จะเป็น square root k ส่วน m นะครับ ถ้าเป็นของวงจร RLC ก็จะเป็น square root 1ส่วน LC นะครับ แล้วก็จะมี สูตรพื้นฐานที่ใช้ในการ แก้ ตัวจำนวนจินตภาพเหล่านี้อยู่นะครับ แล้วก็ช่วงกลางนะครับจะพูดถึงเกี่ยวกับ ตัวอย่างของสมการที่เป็น second order นะครับ ว่าเมื่อความถี่ธรรมชาติมีมากกว่าความถี่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยจะเกิด อะไรขึ้น แล้วก็ จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่ ตรงนี้นะครับที่จะเรียกว่า ตัวความถี่ธรรมชาติแบบหน่วงด้วยนะครับ ก็ใน ส่วนท้ายนะครับ ก็อย่างตรงนี้ก็ จะมีให้ยกตัวอย่างว่าเมื่อความถี่นะครับที่ป้อนเข้าไปเนี่ยน้อยกว่าตัวความถี่ธรรมชาตินะครับ ก็จะทำให้เกิด แมกนิจูดที่เข้าใกล้ศูนย์แล้วก็ตัวมุมเฟสที่ประมาณ เข้าใกล้0องศานะครับ ถ้า ความถี่ที่ป้อนเข้าไปมีค่าเท่ากับความถี่ธรรมชาตินะครับ ก็จะมีมุมเฟสออกมาค่าดังกล่าวนะครับ เป็น 20 log 1ส่วน 2 แล้วก็ damping ratio นะครับ แล้วก็มุมเฟสจะอยู่ที่ลบ 90 องศา ถ้า ตัวความถี่ที่ป้อนเข้าไปมีค่ามากกว่าความถี่ธรรมชาตินะครับ ตัว magnitude ก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณลบ 40 log ความถี่ส่วนด้วยความถี่ธรรมชาตินะครับ แล้วก็มุมเฟสจะอยู่ที่ประมาณ ลบ 180 องศานะครับ แล้วก็เขาจะลองมีการพอตกราฟในเส้นแบบต่างๆ เมื่อทำการเปลี่ยนตัว damping ratio นะครับ เมื่อ damping ratio มีค่ามากขึ้นเนี่ย ตัวกราฟก็จะมี อาการที่เลื่อนลงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คืออยู่ใต้เส้นมากขึ้น ในส่วนท้ายนะครับ เขา จะใช้ตัวโปรแกรม MATLAB เพื่อ plot ฟังก์ชัน second order นะครับ แล้วก็ ลองใส่ pole ลงบนกราฟ Bode diagram นะครับ แล้วก็เปลี่ยน frequency ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ดูความแตกต่างของกราฟที่จะออกมานะครับ